ขอเชิญชวนชาวจังหวัดหนองคายทุกคนเลยนะคะที่อยากจะทำบุญร่วมกันนะคะ เพราะว่าคุณแม่ก็จะตั้งต้นผ้าป่าไปนะคะ เพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเย็นชุ่มฉ่ำกันนะคะ ทั้งทุกครอบครัวเลยนะคะทำการค้าทำการขายหรือว่าทำกิจการสิ่งใดก็ตามนะคะ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองแล้วเงินไหลนองทองไหลมาไหลมาแบบไม่ขาดสายนะคะ เหมือนกับทานน้ำใจสายบุญที่ทุกคนจะร่วมทำบุญด้วยกันในครั้งนี้ค่ะ ปีใหม่ไทยนี้นะคะ สงกรานต์นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะระมัดระวังด้วยในการเล่นน้ำนะคะ สงกรานต์อีสานหนองคายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขับขี่อย่างปลอดภัยเล่นน้ำอย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็สนุกกันสุดๆไปเลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ วันนี้น้าหญิงจะชวนทุกคนนะคะมาทำบุญด้วยกันค่ะ การทำบุญครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีนะคะ เพื่อไปสมทบสมทบทุนสร้างพระอุโบสถที่วัดป่าชัยมงคล บ้านวังยางเหนือ ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมกันทำบุญค่ะบุญด้วยกันในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าคุณแม่ตึ๋ง ธชภัค สิงหศิริเนี่ยนะคะ ต้นบุญมานะคะ ที่จะเป็นต้นบุญพาเราทำบุญในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นบุญและนี่หญิงก็ร่วมสมทบทุนทำบุญด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังสร้างพระอุโบสถนะคะ อยากจะให้พระอุโบสถที่วัดป่าชัยมงคลบ้านวังยางเหนือเนี่ยเสร็จเร็วๆค่ะ เราจะได้ไปทำบุญด้วยกันนะคะ ก็ทุกคนที่จังหวัดหนองคายแล้วก็ทุกคนที่อยากจะทำบุญด้วยกันเลยนะคะ ในครั้งนี้มาทำบุญด้วยกันนะคะ เพราะว่าจะไปทอดผ้าป่าในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจังหวัดหนองคายนะคะ บุญบารมีของหลวงพ่อพระไสยพระไพรีพินาศแล้วก็รวมไปถึง ศาลหลักเมืองด้วยนะคะ ที่ปกปักรักษาที่จังหวัดหนองคายของเราอยู่นะคะ ก็ขอให้ท่านได้คุ้มครองรักษาเราทุกคนนะคะและอวยพรให้เราทุกคนที่ทำบุญร่วมกันในครั้งนี้แล้วนะคะ ขอให้มีความสุขทุกครอบครัวเลยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงค้าขายกิจการอะไรก็ขอให้ เจริญรุ่งเรือง ทำการสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรือง เดินทางไปมาตลอดปลอดภัยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ขอให้ทุกคนเนี่ยนะคะ เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานระมัดระวังด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เมาไม่ขับขับขี่รถอย่างปลอดภัยนะคะ มีความสุขทุกครอบครัว แล้วฝากรดน้ำคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านทุกๆครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่าสงกรานต์นี้เนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นวันที่เราเล่นน้ำกันสนุกสนุกแล้วนะคะ เราก็ยังเป็นวันครอบครัว วันผู้สูงอายุ แล้วอาจจะมีบางท่านเนี่ยนะคะ ทั้งไปทำบุญด้วยไปเที่ยวด้วย บางท่านก็อาจจะไปปฏิบัติธรรมอย่างนี้นะคะก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ใครอยากจะทำบุญกับน้องหญิงนะคะ ขอเชิญร่วมสมทบทุนทำบุญด้วยกันในครั้งนี้นะคะ บุญสร้างอุโบสถค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ